มากมันอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ดาวน์โหลดนะ คนก็กดเข้าไปแล้วก็หาอยู่นะครับ เดี๋ยวผม นี่นะครับ ผมทำไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลบก่อนนะครับ ผมแตกไฟล์เลย นี่นะครับ จะได้ไฟล์นี้มานะครับ ทุกคน ให้ทุกคนกด หนึ่งทีนะครับ แล้วก็ กดนี่นะครับ อันนี้3นี่ครับ มันให้ใส่รหัสนะครับ ทุกคน นี่นะครับ นี่คือรหัสนะครับ ทุกคน กดโอเคได้เลย ครับ แล้วก็โอเคนะ จากนั้นนี่นะครับ กดเข้าไป กดเข้าไป อันนี้เห็นไหม กดค้างนะครับ คัดลอก แล้วก็นี่นะฮะ Android ไปที่ Data จากนั้นให้ทุกคนกดวางได้เลยนะครับ ก็หลายคนก็ทำเป็นแล้ว